สวัสดีครับ เจรถบ้านพลอยขวัญครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอ เป็น MITSUBISHI ATTRAGE เป็นตัว 1.2 GLX ปี 2020 ใน segment นี้ถือว่าเป็นรถที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางแล้วก็ประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเรามาแนะนำกันดีกว่าว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างจากโฉมเก่านะครับผมไปดูกันครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ เป็นการ minor change เรียบร้อยนะ สังเกตได้จากกระจังด้านหน้าครับ จะเรียกว่าเป็น Dynamic Shield เนาะซึ่งกระจังด้านหน้าทรงเนี้ยจะอยู่ในพวก Pajero Sport Mitsubishi Triton แล้วก็รวมถึง Mitsubishi Mirage แล้วก็ Attrage นะครับผม จะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมเนาะซึ่งคิ้วโครเมียมด้านตรงข้างๆเนี้ยจะมารับกับทางกันชนด้านล่าง แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผม แล้วก็สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือบริเวณไฟหน้า ไฟหน้าจะเปลี่ยนจากโฉมเก่าโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ซึ่งตัว GLX อะจะได้เป็นไฟหน้าแบบหลอดไฮโดรเจนเนาะ ส่วนถ้าเกิดเป็นตัว GLS หรือตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED เนาะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับผม ซึ่งไม่น้อยหน้ากันนะ ซึ่งตัว GLX เนี่ยก็คือจะมีให้ไฟตัดหมอกมาเหมือนกัน ระบบต่างๆ ก็คือใกล้เคียงกัน มี detail ต่างกันเล็กน้อย ในส่วนของด้านข้างนะครับ สิ่งที่ให้มานะครับ ติดโรงงานมา ติดรถมาก็คือเป็นล้อกระทะขอบ 14 นิ้ว อันนี้เป็น 1 จุดที่ผมติมาก เพราะว่าล้อทรงเนี่ยเนาะอยู่ตั้งแต่โฉมก่อนแล้ว ก็ยังเป็นลายเดิมอยู่นะล้อกระทะเนี่ย ส่วนยางนะครับเป็นซีรีส์เดียวกันกับโฉมเก่าเลย มาดูด้านข้างบริเวณกระจกกันบ้าง สิ่งที่เคยให้และยังให้มาอยู่ก็ถือเป็นข้อดีครับ คือกระจกพับและปรับไฟฟ้าเนาะ เมื่อเราล็อกรถหรือปลดล็อกก็คือจะสามารถจะพับอัตโนมัตินะครับ อีกหนึ่งส่วนเลยที่ต้องติก็คือมือเปิดประตู รถในราคาขนาดนี้ครับ ปีขนาดนี้นะยังเป็นมือเปิดแบบนี้อยู่ ซึ่งมันให้ความแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ แต่เมื่อไปใช้งานจริงมันก็ไม่หักหรอกครับ แต่แค่มันดูไม่เรียบหรูเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปบริเวณด้านหลังกัน ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากโฉมเก่ากันบ้าง ไปดูกันครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยนะคือเป็นไฟด้านหลังนะครับ เป็นไฟเบรก LED อันนี้ถือเป็นข้อดีก็ต้องชม แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นแบบหลอดอยู่นะ แล้วก็ด้านล่างครับบริเวณกันชนด้านล่างเนาะจะมีการเปลี่ยนจากโฉมที่แล้วนะครับ จะมีความสปอร์ตขึ้นเนาะ แล้วก็รวมถึงมี diffuser ด้านล่าง ขนาดเล็กตะมุตะมิน่ารักมากเลย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ควรจะเปลี่ยนแต่ไม่เปลี่ยนก็คือการเปิดฝาท้ายไม่สามารถเปิดได้จากด้านนี้ต้องเปิดข้างในรถ หรือไม่ก็เปิดผ่านกุญแจไขตรงนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรติมาก เพราะว่านี่คือรถปี 2020 เนาะครีบฉลามด้านบนมีมาให้ เดี๋ยวผมเปิดด้านฝาท้ายให้ดูนะว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหม มาดูในฝาท้ายกันกับเจ้า Attrage คันนี้เนาะ โอ้ ภายในคือกว้างมากเลยนะ เมื่อดูด้วยตาเปล่าเนี่ยสามารถใส่พวกกระเป๋าเดินทางเนาะไซส์ใหญ่ประมาณ 29 นิ้วเนี่ยได้ถึง 2 ใบได้สบายๆเลย ถือว่าในรถ segment เดียวกัน Attrage เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถจุของในฝาท้ายด้านหลังได้เยอะมาก อันนี้เสร็จด้านนอกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้าง หรือมีอะไรที่ยังเป็นเหมือนโฉมเก่าอยู่แค่เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแล้วบอกว่า minor change ไปดูกันครับ และนี่นะครับเราก็อยู่กันภายในของเจ้า Attrage ปี 20 คันนี้แล้วเนาะ สิ่งที่ได้มานะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่เรียบร้อยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะมีเป็นปุ่ม multifunction เนาะเพื่อควบคุมจอตรงกลาง หน้าปัดเรือนไมล์อันนี้ยังเป็นแบบว่าเข็มสลับกับดิจิตอลด้านล่างนะเพื่อบอกตำแหน่งเกียร์แล้วก็เลขไมล์แล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำมันนะครับในส่วนของจอกลางครับเป็นจอ touch screen ขนาด 7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือเราได้เนาะมีระบบบลูทูธรองรับมาให้ แต่เจ้าตัว GLX เนี่ยยังไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่ผมแอบเสียดายนิดนึง ในส่วนของแอร์ครับเป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะแบบ manual แต่คันนี้ต้องแจ้งเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เปิดแป๊บเดียวคือเย็นเลย แก้ข้อเสียมาได้เยอะมาก อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะแอร์ Attrage เอาอยู่ครับ มาดูส่วนบริเวณคอนโซลกลางกันบ้างนะครับ คอนโซลกลางไม่ใช่เป็น soft touch นะครับผมเป็นพลาสติก ABS ขึ้นรูปอะเนาะ แต่อันนี้ต้องบอกว่ารถคันนี้รถปีใหม่ก็จริงเลขไมล์น้อยนะครับ และเลขไมล์น้อยแท้นะครับผมดูได้ 2 อย่างก็คือบริเวณคอนโซลด้านหน้า จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ไม่มีรอยกรอบ แล้วก็บริเวณพวงมาลัยจะต้องเป็นแบบนี้ไม่มีรอยแตกรอยอะไรเนาะแล้วก็หัวเกียร์ 3 จุดนะครับที่ต้องเช็คในการดูรถว่าใช้งานมาหนักไหมนะครับในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะคันนี้ แล้วก็มีเกียร์ low มาให้ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่ ส่วนที่วางแขนตรงกลางนะครับยังไม่มีมาให้เหมือนเดิม ในส่วนของเบาะครับ เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะจะมีความรัดรูปนิดนึง อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณแถว 2 กันนะครับ ผมมีส่วนสูง 175 นะ เข้าไปนั่งสบายๆครับ Headroom และ Legroom เหลือๆที่ใช้งานจริงได้แน่นอนนะ ในส่วนของวัสดุด้านหลังนะครับ เป็นวัสดุเหมือนกับด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะครับและสิ่งที่ให้มาเลยถือว่าเป็นข้อดีตั้งแต่โฉมก่อนหน้านี้ก็คือเป็นที่พักแขนตรงผู้โดยสารแถว 2 เนาะพร้อมมี cup holder มาให้ ซึ่งในรถ segment เดียวกันบางรุ่นนะครับไม่มีมาให้แต่เจ้า Attrage คันนี้ให้มาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ต้องติที่ต้องชื่นชมนะ เดี๋ยวผมนะครับพาไปดูใต้ฝากระโปรงนี่กันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากโฉมเดิมบ้างนะครับผม ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 1,200 เนาะก็คือจะขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันกันแล้ว เครื่องยนต์ 3 สูบ Double Overhead Camshaft เนาะ MIVEC ให้แรงม้ามาที่ 78 แรงม้าเนาะแรงบิดอยู่ที่ 100 นิวตันเมตร อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอยู่ที่ 23 โลต่อ 1 ลิตรเนาะชนด้วยเกียร์ CVT CC ของเจ้า Attrage คันนี้นะอยู่ที่ 1,193 cc ถือว่าเป็นเครื่องยนต์อีกหนึ่งเครื่องเนาะที่ประหยัดน้ำมันมากแล้วก็อัตราต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเนาะอันนี้คือผมเพิ่งสตาร์ทรถนะเครื่องนี่คือเดินนิ่งๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอยเม็ดอาร์คต่างๆเนาะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะซึ่งทางรถบ้านพลอยขวัญของเรานะครับมีรับประกันเกี่ยวกับ body เนาะยังมีเป็นใบ cer มาให้ออกเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้ากัน เมื่อดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้า Attrage คันนี้ดีกว่า มาเริ่มกันที่ข้อเสียนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ ambient ห้องโดยสารนะครับ ค่อนข้างทำได้ไม่ดีเนาะ เวลาขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยเสียงรอบข้างจะเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ ข้อที่ 2 คือพวงมาลัยจะเบาเวลาขับความเร็วสูงครับ อันนี้เป็น ประสบการณ์ที่แบบว่าเอาไป test มาเนาะ จะมีความเบานิดนึง แล้วข้อที่ 3นะครับ ข้อสุดท้ายที่ผมเจอมานะในการเอาไป test มา ก็คือช่วงล่างครับ ช่วงล่างจะมีความโคลงเคลงนิดนึงในรอบความเร็วสูงเช่นเดียวกัน แต่ในความเร็วต่ำนะครับ ไม่ว่าพวงมาลัยหรือช่วงล่างแทบจะไม่เห็นผลเลย มาพูดถึงข้อดีกันบ้างนะครับ ข้อดีก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเนาะที่มีความประหยัดน้ำมันมาก ด้วยเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบด้วย จะทำให้ในการที่เราแบบว่าอัตราออกตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ความเร็วแบบคงที่นะครับ จะทำให้น้ำมัน กินน้อยมากเฉลี่ยอยู่ที่ 23 โลลิตรเอง ข้อถัดไปนะครับ ข้อดีก็คือด้วยราคาครับที่ราคามือสองนะ ถือว่าย่อมเยาวมาก มือหนึ่งออกห้างมาเนี่ยอยู่ที่ราคา 500,000 กว่า แต่พอเป็นมือสองนะครับหายไปครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นราคาถือว่าเป็นข้อดีเลย ข้อที่ 3 นะครับออปชันต่างๆเนาะถือว่าให้มาครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับระบบความปลอดภัยนะครับ ABS Traction Control EBD นะมีมาให้ครบครันนะครับ ด้านในก็คือ Entertainment ต่างๆเนาะมีจอมาให้ สามารถเชื่อมต่อมือถือได้พวงมาลัย multifunction อันนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ในส่วนของด้านราคานะครับ คันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ 279,000 บาท กับ Mitsubishi ATTRAGE GLX ปี 2020 คันนี้เนาะเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 ครับ rate ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 4,000 บาท ตลอดสัญญา หากใครนะครับ อยากมาดูตัวจริงเนาะติดต่อ ได้ที่รถบ้านพลอยขวัญทุกช่องทางเลย วันนี้ผมเจรถบ้านพลอยขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ